สวัสดีค่ะเด็กๆ ไม่เจอกันเลย ครูตุ้มคิดถึงมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้โควิดหายไปแล้วเรามาเรียนกันนะ แต่วันนี้ครูตุ้มมีคำศัพท์ 4 คำให้พวกหนูไปทวน แล้วก็ฝึกการออกเสียง หวังว่าคงยังจะไม่ลืมกันนะ 4 คำนะคะ คำแรก คำที่ 2 คำที่ 3 และคำที่ 4มาลองดูกันซิว่าหนูจะออกเสียงและยังจำกันได้หรือเปล่าว่าออกเสียงยังไง คำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ และคำที่ 2ล่ะคะ แล้วคำที่ 3ล่ะคะ และคำสุดท้ายออกเสียงว่ายังไงคะครูตุ้มหวังว่าหนูยังจะจำกันได้อยู่นะจ๊ะ ทีนี้มาดูกันว่าหนูออกเสียงผิดหรือเปล่า คำแรก คำว่า fish fish คำที่สอง mouth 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 จำได้ไหมคะ ลิ้นตัว th ลิ้นจะต้องออกมา mouth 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 คำต่อไป three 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 th ต้องออกเสียงแลบลิ้นแล้วให้ลมมันออกมาตามไรฟันของเรา three ไม่ใช่ tree นะคะ ถ้าหนูไม่ออกเสียงอย่างนี้มันจะกลายเป็น ใช่ ต้นไม้ tree นั่นเอง tree ต้นไม้ แต่ถ้าหนูจะหมายถึงเลข 3 หนูต้องออกเสียงว่า three three บางคนก็จะออกเป็น three อะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้หนูได้แลบลิ้นออกมาก็พอ คำสุดท้ายคำนี้ LEMON หรือเปล่า ไม่ใช่นะสิ ออกเสียงว่าอะไรคะ LEMON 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 นักเรียนของครูตุ้มทุกคนออกเสียงได้ถูกหมดอยู่แล้ว อย่าลืมกันนะ คำแรก fish คำที่สอง mouth คำที่สาม three three และคำสุดท้าย lemon lemon บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่